ว่า นักวิ่งทั้งหลายนี่เป็นผู้ที่มีสุขภาพทั้งกายใจสมบูรณ์เป็นท่านที่จะไม่ทราบว่ามีเพื่อนเนี่ย มีความต้องการพิเศษบางประการ ซึ่ง ทักษะในการสังคมหรือทางสติปัญญา ซึ่งสังคมเรานั้นเนี่ยขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้มากและในปีต่อไปคงจะมีโอกาสที่ร่วมมือกัน มากขึ้นเพื่อทำให้ประชาชนคนไทยนั้นเกิดความรู้ความเข้าใจในกลุ่มลูกหลานของเราที่มีความต้องการสนไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกคนวิ่งอย่างมีความสุขและวิ่งด้วยจิตใจที่เป็นกุศลครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะคะนี่นะคะเราโอแก่
ชุดเครื่องนอนออซิโน
ค่ะบริษัทไทยประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ
และแน่นอนครับสสส
อาหารจาก เอส แอนด์ พี ทุกท่านนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็คงต้องขยับเขยื้อนนะคะ
อ๋อ right now the digital โอ้กำลังแล้วกำลังแล้วอ่า
วินาทีนะคะเอาละค่ะทุกคนเตรียมพร้อมนะคะทุกคนเตรียมพร้อมเพื่อที่เราจะได้นับถอยหลังร่วมกันนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะอีกสิบห้าวินาทีเราจะออกไปพร้อมกัน เตรียมตัวที่จะนับถอยหลังพร้อมกันนะคะพร้อมหนึ่ง ไปแล้วไปแล้วนักวิ่งหัวใจสีรุ้งของเรา ไปไปไปแล้วเอาละค่ะใครมีแรงวิ่ง สองจุดห้า กิโลก็วิ่งหนึ่งรอบนะคะ
เชิญครับผม
ใครมีแรงวิ่งห้ากิโลเมตรก็วิ่งสองรอบนะคะแล้วก็ใครมีแรงวิ่งสามรอบ เจ็ดจุดห้า กิโล